ใช่เหรอเราทำเค้กอยู่เลย
ไม่มีข้อมูลอะไรค่ะ ทำภารกิจ
เบอร์ห้า
โอ๊ย
ใช่เหรอเรากำลังทำเค้กอยู่เลยนะ
ภารกิจอยู่ไม่เกี่ยว
พี่กันเห็นเหรออุ้ยพี่กันเห็นใช่ป่ะแต่ว่าน่าจะเบอร์ไม่รู้เบอร์อะไรแหละ
เสียงนกกุ้งนก
เสียงไม่ก็ต้องร้องแบบนี้เสียงนกกงว่าจุงมะลิก
เช็คเบอร์ห้าก่อนครับ
ได้ได้ได้พี่กัน
เช็คเบอร์ห้า
ไป
เช็คเบอร์ห้าก่อน เบอร์ห้าก่อน
ได้ตามนั้นเลย <laughs> ถูกซะด้วย
เอ้าไม่ทัน
กับเบอร์ 10
นี่เมื่อกี้เราเห็นเบอร์4มา
เอ้าทำไมไม่ทำภารกิจกัน
จบแล้วจบแล้ว
ไหนยังไม่โดนฆ่าเลย
ฮะ ทำไมไม่ทำภารกิจกัน
อ๋อ
ยิงเกียจ
มัวแต่เดินหนีหมอป่าเหรอ
พี่กันกินข้าวยัง
โอ้
พี่กินข้าวยัง กินข้าวยัง
กินแล้วครับกินแล้ว
กินแล้วเหรอเอ้าใครทำพี่กันนะ <laughs> เดี๋ยวโดนนะ
เออรับนะ
เราเปลี่ยนห้องปะ ฉันต้องเปลี่ยน
ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเชิญหนูอีกสิพี่ฟุก
เยอะเหรอ
ได้ได้เอา
ลองเดิน
<laughs> ไม่ทันแล้ว